เราต้องพร้อมกัน ผมเจอวิธีโกงให้มันดูง่าย
ตอนนี้ผมขอสามที่ติดได้ไหม สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับหรือว่าสิบหมื่นนะครับวันนี้ครับผมจะมาทำคลิปที่แฟนคลับส่งเข้ามาแล้วมาท้าทายผมกับทีมงานว่าเฮ้ยพวกคุณสามารถทำได้หรือเปล่าก็วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปว่าไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยโอเคก็วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปว่าทดลองว่าผมกับทีมงานจะสามารถทำแบบเลียนแบบที่คลิปที่แฟนคลับส่งมาได้หรือเปล่าคือคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคลิปนี้มันก็ มันก็โหดอยู่นะดูเห็นไหมคือเขาวิดพื้นแต่ผมดูน่าจะเป็นทหารนะคือเขาวิดพื้นสี่คนเอาขาเทินเทินเทินกันแล้วก็วิดขึ้นวิดลงวิดขึ้นวิดลงมาท้าทายทีมงานผมอ่ะมาท้าทายแต่ละทีนะมาท้าทายอ่ะทำไมไม่ดูตัวทีมงานผมบ้างคือโอเคอันนี้นะคลิปนี้ถือว่าผมว่ามีสิทธิ์ทำได้แต่ผมต้องเรียกผู้เข้าแข่งขันที่ดีๆหน่อยคือว่าถ้าเกิดเรียกอย่างพี่เอ็มมาก็แพ้
ต้องคัดนักกีฬาหน่อยครับนะ
ต้องคัดนักกีฬาหน่อยคือหนึ่งคนแรกเลยผมจะเรียกพี่เนทคนที่สองที่แข็งแรงอ่ะผมคิดว่าเพียวเอาเพียวมาคนที่สามน่าจะเอาเป็นบอลเอาบอลเข้ามาอยู่ในทีมสี่คนแล้วผมคิดว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้นะก็นั่นแหละก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมถ้าเกิดแฟนคลับคนไหนคิดว่ามีคลิปท้าทายแบบนี้สามารถส่งมาให้ผมได้แล้วผมก็จะทำคลิปว่าพวกผมทำได้หรือเปล่าโอเคก็นั่นแหละอย่าผมขอตัวไปตามพวกพี่เขามาเล่นก่อนแต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe แล้วกดแชร์ผมด้วยครับตอนนี้ครับยอด sub มันก็ขึ้นเรื่อยๆแหละแต่อยากให้ถึงสองแสนสองสองล้านสองล้านเออ
สองล้านสองล้าน
สองล้านนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็พยายามทำให้ถึงแล้วผมก็จะทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูอีกครับอย่าไปดูกันครับ เนี่ยผู้เข้าร่วมทีมเราทีมหนึ่งคือเอ็งว่าจะไหวไหม
ไหว
เข้ามาในทีมพี่ต้องไหวนะ
ไหวอยู่แล้ว
เพราะว่าแฟนคลับท้าเข้ามาเราต้องสู้
ได้
โอเค
ไหวแน่
เต็มที่แน่นอนพี่เนทว่าวันนี้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าสิบครั้ง
สิบ
ใช่วิดพื้นสิบครั้งไหวไหม
ใครคือใครคือคนที่สี่
เพียว
ไม่ไหว
แฟนคลับท้ามาเราต้องไหวสิ
ผมว่าห้าครั้งอาจจะได้
อ่าห้าครั้งอาจจะได้แต่ถ้าเกิดเราทำสิบครั้งถือว่าผ่านภารกิจนี้
บอลวิดพื้นสิบทีได้ไหม ได้
อ่านี้ได้
แน่ใจไหม แน่ใจ อ่าโอเค
เปียวน้ำหนักเยอะที่สุดเลยตอนนี้
อ่ะแล้วนายแข็งแรงสุดนายให้ให้เพียวทิ้งน้ำหนักบนนาย
ให้เพียวเดินอ่าได้โอเคแต่ตอนนี้รอเพียวอยู่แป๊บนึงตอนนี้ครับเพียวมาแล้วครับรอนานคุยโทรศัพท์นานมากเพียวว่าทำได้ไหม
ได้
ได้
เออต้องแข็งแรงนะเกิดไม่แข็งแรงนี่เพื่อนพังหมดเลยนะ
สบาย นี่ใคร
เออเออเออแต่ก่อนอย่างแรกนะ
นี่ใคร เดี๋ยว เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปใส่เสื้อก่อน
เออไปใส่เสื้อก่อนไปใส่เสื้อออกคลิปโหเนี่ยนานมากกว่าจะรอรอด้านเพียวนะถ้าเกิดทำไม่ได้นะ ต้องโทษไอ้เพียวเลยโอเคอย่าไปรอดูว่าพวกผมจะทำได้หรือเปล่าครับ มาตอนนี้คนครบแล้วมาเดี๋ยวเราจัดท่ากันดีกว่าเอา
ลองดู
ผม turn พี่เนทเพียว turn ผมแล้วก็นี่ turn เพียวโอเคมาเอาลองดูนะ
ได้อ่ะคนแรกแบบนี้
อ่าก็แรกแบบนี้เอาผมอย่างนี้
อ่า
อย่างนี้นะโอเค
ถูก
อ่ะเพียว
มันจะขึ้นไหมเนี่ย
ขึ้นดี อ่า ต้องสู้สิเออโอ้โห ขนาดยังไม่ขึ้นก็หนักแล้วนี่
อ่า
เธอต้องไหลเธอต้องเธอ
ไม่ไม่บนหลังบนหลัง
เธอคนไหนมาเอาเอาขาไปโอเค
ขาวบนหลังเลยโอเค
โอเคนะ
ลงลงลง โอเค เดี๋ยวเราต้องพร้อมกัน
พร้อมพร้อมกันนะ
เราต้องพร้อมกันนะ
โอเคเราต้องพร้อมกันนับหนึ่งสองสามนะอ๋อ หนึ่งสองสามเอ้ยขึ้นไปเฮ้ยเอาลงเอาลงลงลงเอาหนึ่ง
อุ้ย
เอาลงขึ้น
เฮ้ยยากยากกว่าที่คิดนะ
หนักเหมือนกัน
เป็นไงบ้างฮะ
ได้อยู่นะแต่แต่ไหวพอสิบทีอะพี่เพียวเป็นไง
ปวดหลังเพราะปกติวิดพื้นมันเอาขายันเนี่ยนี่มันขายันพอยันหลังนายเยอะนายมันก็จะยวบลงไปอย่างเงี้ย
โอเคตอนนี้ผมขอสามทีติดเลยไหม
สามทีติดนะ
โอเคแต่ทีหนึ่งมันยากอยู่โอเคป่ะ โอเคนะอันนี้ทีสองนะเอาหนึ่งสองแล้ว
เออ
หนึ่ง
ได้ได้ได้
อ่ะสองครั้งแล้วเอาให้ถึงสิบครั้งเอาเลย อย่าเพิ่ง
คุณความสามัคคีพวกคุณเริ่มไม่ได้แล้วนะ
มัน มันต้องพร้อมกันพร้อมกัน
โอเคหนึ่งสองสาม
บอลอย่าตีบดิ
โอ้โคตรหนัก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอามามามาเอาเอาถึงสิบตัวเอาใหม่นะดีๆนะเก่งขารอเลยเก่งขารอนะหนึ่งสองสาม
ได้สามได้สาม
อันนั้นนะ
สู้สู้
เอาครั้งที่สี่แล้วหนึ่งสองสาม ครั้งที่ห้าแล้วครั้งที่ห้า
พร้อม
หนึ่งสองสาม
ผมเจอวิธีโกงให้มันดูง่ายดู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 ดีๆดูข่าวนะพร้อม
เอานะ
อันที่หก
อันนี้หกหนึ่งสองสาม
เฮ้ยวิธีวิธีคุณใช้ได้เลยนะ
เอ้ยจะได้ดี
ใช้ได้จริงด้วยนะฮะ
พร้อม
อ่ะหนึ่งสองสามเจ็ดนะ
อ่ะเอาจริงเอาจริงเอาจริงพร้อม
ไอ้ไม่ เปลี่ยนเดี๋ยวมาเทิร์นพี่เนทบ้าง
เพียวหนักใช่ไหม
โอ้โหหนักเปลี่ยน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 
ได้ ได้ผมทำได้
โอเค
ผมรับน้ำหนักใครก็ได้เอ็มก็ได้
ก่อนที่จะดูครั้งที่แปดนะผมขอขอบคุณครับดาฟ้านิวครับเว็บกีฬาอันดับต้นๆของประเทศไทยครับที่ทำภารกิจร่วมสนุกกับแฟนคลับให้ผมนะคือจะแจกเสื้อโค้ชนายห้าสิบรางวัลแล้วก็นวมโค้ชนายอีกสิบรางวัลสิบรางวัลเออแล้วก็รางวัลใหญ่คือ iPhone สิบสอง นะครับอาจจะถ้าเกิด iPhone สิบสาม ออกน่าจะปลายปีอาจจะแจกที่ iPhone สิบสาม เองนะคือแค่ iPhone สิบสอง เนี่ยสองเครื่องก็สุดยอดแล้วก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกับผมนะสามารถร่วมสนุกได้ที่หน้าเว็บไซต์ดาฟ้านิวครับหรือใครจะโหลดแอปพลิเคชันดาฟ้านิวไว้ในโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play กับ App Store ครับโอเคไปดูครั้งที่แปดครับโอ้โหโคตรเหนื่อยเลยครั้งที่ต่อไปครั้งที่แปดนะ
หนักเหรอวะ
หนักดิโคตรหนักเลยเดียว
โอ้นักมวยบอกหนัก
มาไง
อ่ามา
โอ้มีเปลี่ยนตำแหน่ง
เป็นตำแหน่งเป็นตำแหน่ง
เอา เดี๋ยวไปไหน
เอ้า
อ้าว
เอาจะมาอะไรอ๋อ
เออโอเคมาเอาขาเทินโอเคนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
นะ
อ่ะขอขอมันจริงจังก่อนรอบหนึ่ง
โอเคมา
โอเคไหนนับ
เอามา
โอเคเอานะ หนึ่งสองสาม เป็นไง
โอเคผมรับเพียวไม่ได้เดี๋ยวขอขอเปลี่ยนเป็นเป็นวิธีพิเศษของผม
วิธีพิเศษของผม
ได้ได้ได้
เอาไหม พร้อม
เมื่อกี้ไม่นับนะเมื่อกี้ยังถือว่าไม่ขึ้นนะ
โอเค ตะกี้นี่แปดไม่ได้นะโอเคแปดใหม่นะ
โอเค
โอเคหนึ่งสองสาม ไอ้ขาขึ้นดิ
อะไร
เอาขาขึ้นดิ
ผมขึ้น
เมื่อกี้เห็น
อะไร
เอาไป เอาขาขึ้น
เราก็ขึ้นดิ
เอาไปเอาแปดใหม่มาเอาเดี๋ยวโอเคเอานะ
อ่ามา
หนึ่งสองสาม ได้แล้วแปดครั้งอีกสองครั้งแล้ว
อีกสองครั้งอีกสองครั้งเร็ว
หนึ่งสองสาม อีกครั้งเดียว หนึ่งสองสาม
สุดยอดมาก
พี่เนทพี่เนทน่าจะสองสามครั้งเลยที่อยู่ตรงนี้ไปแล้ว
โอ้เหงื่อแตก โอเคเป็นไง
ไปเบียวหนัก หนัก
โคตรหนักจริงๆก็อันนี้ถือว่าผ่านนะสิบครั้งถือว่าผ่านนะก็ถือว่า
สิบครั้งลบสักสามสี่ครั้ง
โอเคมันก็อาจจะยากเหมือนยากแต่ก็ไม่ยากเหมือนง่ายแต่ก็ไม่ง่ายแต่ถ้าเกิดเพียวแข็งแรงกว่านี้อาจจะได้แบบฟึบฟึบฟึบเลย
ใช่
เอ้ยนี่ก็ได้เอามาเอาดิ
ก็
เขาแข็งแรงแต่เขาหนักสำหรับคนอื่น
โอ้โหพรึบเลย
โอเค
ใช่
เอ้ยตั้งแต่เล่นตั้งแต่เล่นเล่นคลิปนายมาอันนี้สนุก
โอเค เอออันนี้
ไม่หาอะไร
อันนี้ถือว่าเป็นความสามัคคีครั้งแรกนะที่พวกคุณช่วยกันนะฮะ
อ่าโอเค ใช่ก็ถ้าเกิดแฟนคลับมีคลิปอะไรแล้วท้าทายแบบมีคลิปท้าทายอ่ะ
อ่ะมีอะไรยากกว่านี้ไหมครับ
สามารถส่ง อ่าสามารถส่งมาให้ผมได้ผมก็จะมาร่วมสนุกกับทีมงานแล้วก็จะทำคลิปสนุกสนุกแบบนี้ให้ดูครับโอเคถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมนะครับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย